สวัสดีครับ เหมืองเก่าปิล๊อกบ้านอีต่อง อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี เป็นหมู่บ้านเล็กๆในหุบเขา มีฝายเก็บน้ำเล็กๆอยู่ตรงกลาง มีสภาพอากาศเย็นสบาย บรรยากาศสดชื่นและเงียบสงบ ปัจจุบันเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายปลายทางที่ห้ามพลาดแห่งหนึ่งของนักท่องเที่ยว ซึ่งในวันนี้ผมจะมาแนะนำสิบที่พักปิล๊อกอีต่อง เพื่อให้คุณผู้ชมใช้ประกอบการตัดสินใจกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมได้เลยครับ ที่พักที่แรกที่เรานำมาแนะนำกันชื่อว่าปิล๊อกการ์เด้นฮิลนะครับ ที่พักแห่งนี้อยู่ริมน้ำมีที่พักสองอาคารให้เลือกนะครับ และมีร้านอาหารชื่อครัวสุดแดนซึ่งเป็นเจ้าของเดียวกันให้บริการพร้อมเลยนะครับ บรรยากาศริมน้ำทั้งที่พักและร้านอาหารเลย ราคาที่พักประมาณ หนึ่งพัน ถึง สี่พัน บาทแล้วแต่ขนาดของห้องพักนะครับ เราลองมาฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่งพักครั้งแรกประทับใจมาก ห้องสะอาดไม่เหม็นอับทั้งที่เป็นช่วงหน้าฝนหมอกหนาขึ้นทั้งวัน ห้องน้ำสะอาดมีน้ำอุ่น วิวสวย บริการดี ไว้มาใช้บริการอีกครั้งแน่นอน ห้องราคา หนึ่งพัน บาท รวมอาหารเช้าเป็นข้าวต้มกุ้ย รสชาติดี ความคิดเห็นที่สอง บริการจากเจ้าของที่พัก และพนักงานพี่ผู้ชายชาวพม่าดีมากๆ แนะนำทุกท่านครับ อาหารแกงใต้อร่อยมาก หมูกระทะก็อร่อยครับ ความคิดเห็นที่สาม พนักงานบริการดีมาก พูดจาดียิ้มแย้ม กฎระเบียบเรื่องทานอาหารไม่ยุ่งยาก พักแล้วสบายใจ ที่พักต่อมาชื่ออีต่องโฮมสเตย์นะครับ ที่พักสไตล์โฮมสเตย์เรียบง่ายห้องพักสีสันสวยงาม วาดลวดลายการ์ตูนและภาพต่างๆ ใครชอบห้องพักแนว art art แบบนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ราคาที่พักประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท เราลองมาฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่งประทับใจตั้งแต่เหยียบถึงอีต่อง โทรหาที่พักไม่มีที่จอดรถ ที่พักพาไปหาที่จอดรถให้ บริการดี ห้องพักสะอาด กาแฟโอวัลตินทานได้ทั้งวัน เสียอย่างเดียวเรามีเวลาอยู่น้อยไปหน่อย เราต้องกลับมาอีกครั้งแน่นอน ความคิดเห็นที่สอง สะอาดสบาย สิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานครบ พร้อมอาหารเช้า แปดร้อย วันธรรมดา จองผ่าน Agoda ได้ มีดาดฟ้าให้นั่งชิลด้วย ความคิดเห็นที่สาม ห้องพักสะอาดเจ้าของน่ารักมาก เป็นกันเอง อากาศดีจะมาอีกแน่นอนจ้า ที่พักต่อมาชื่ออาร์มโฮมสเตย์บ้านอีต่องนะครับ ที่พักริมน้ำวิวดีบรรยากาศดี มีระเบียงชมวิวสวยๆให้นั่งเล่นชิลๆด้วยนะครับ ห้องพักกว้างสะอาด ราคาที่พักประมาณ หนึ่งพัน บาท เราลองมาฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่งที่พักดีมากนอนสบาย ที่นอนนุ่ม หมอนหนุนสบาย บ้านสะอาด มีระเบียงกว้างออกไปนั่งรับวิวชมหมอก อากาศเย็นสบายมากๆ ข้าวต้มอร่อย เจ้าของบ้านใจดีเอาใจใส่ดูแลดี มีโอกาสจะมาพักอีกแน่นอน ความคิดเห็นที่ส อง บ้านติดริมน้ำ บรรยากาศดี สะอาด ราคาย่อมเยา มีข้าวต้มตอนเช้าอร่อยอิ่มเลย ความคิดเห็นที่สาม ห้องพักสะอาดสะอ้าน สบู่ยาสระผมผ้าเช็ดตัวมีให้ครบพร้อม ไวไฟ ข้าวต้มตอนเช้าอร่อยมาก ช่วงฤดูฝนดึกๆอากาศเย็นมากไม่ต้องเปิดพัดลมเลย ที่พักต่อมาชื่อปิล็อกแคมป์คอฟฟี่แอนด์โฮมสเตย์นะครับ ที่พักอยู่ริมน้ำเป็นทั้งร้านกาแฟร้านอาหารและที่พักในตัว ที่พักมีหลายแบบให้เลือกนะครับ ห้องพักดีมี ไวไฟ และเครื่องทำน้ำอุ่น ราคาประมาณคนละ หกร้อย บาทพร้อมอาหารเช้านะครับ เราลองมาฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่งที่พักบริการดีมากๆเป็นกันเอง เราลืมของไว้ประสานทางที่พักได้รับของคืน ไว้มีโอกาสกลับไปพักอีกแน่ๆ ความคิดเห็นที่สอง พักที่ห้องแคมป์สาม นั่งเล่นชมวิวในสวนโถงพักผ่อนชั้นสอง วิวสระน้ำสวยมากๆ ความคิดเห็นที่สาม ห้องพักสะอาดบริการดีมากๆ อาหารเช้าอร่อย คุ้มค่ามากครับ ที่พักต่อมาชื่อ Love ปิล็อกโฮมสเตย์นะครับ ที่พักบรรยากาศดีริมน้ำ ห้องพักวิวดีมองเห็นวิวน้ำ ห้องพักดีมีสิ่งอำนวยความสะดวกพร้อมอาหารเช้าด้วยนะครับ ราคาที่พักประมาณ หนึ่งพัน บาท เราลองมาฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่ง ห้องพักกว้าง สะอาด อากาศดี มีเครื่องทำน้ำอุ่น อาหารเช้าและของบริการอำนวยความสะดวกครบ มีดาดฟ้าให้ชมภาพมุมกว้างๆของปิล็อกพนักงานเป็นมิตรสุภาพ แนะนำทั้งก่อนเดินทางและหลังเข้าพักดี สงบเป็นส่วนตัว ราคาเป็นมิตร ความคิดเห็นที่สอง ห้องสะอาดวิวสวย มีอาหารเช้า พันบาทจองยากมาก ให้เวลาเจ้าของที่พักด้วยนะ ไปเจอกับตาเขาขายของด้วย รับจองห้องด้วย ทำหลายอย่างเลย แต่น่ารักดี ถามตลอดขาดเหลืออะไรบ้าง ไม่มีแอร์ เพราะเย็นตลอดปี ไม่มีตู้เย็น น้ำแรงมาก ความคิดเห็นที่สาม สวยสะอาดมากๆ บริการดี อาหารเช้าอร่อย ไปรอบสองก็จะแวะพักที่นี่แหละ ที่พักต่อมาชื่อปิล็อกฮิลเฮาส์นะครับ ที่พักอยู่บนเนินมองเห็นวิวปิล็อกได้สวยงาม ที่พักมีทั้งแบบห้องและเป็นหลัง ห้องพักสะอาดมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ ราคาประมาณ เจ็ดร้อยถึงห้าพัน บาทพร้อมอาหารเช้านะครับ เราลองมาฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่ง ห้องพักสะอาด อยู่ใกล้ภูเขาวิวดี สงบไม่ไกลตลาดมาก ราคาดีมาก อาหารเช้า ง่ายๆแต่อร่อย เจ้าของเป็นกันเองบริการดี การเดินทางอาจจะยากมีโค้งเยอะแนะนำขับระวังระวัง แต่บรรยากาศดี ความคิดเห็นที่สอง ที่พักสะอาด อาหารอร่อย ดูแลเหมือนเพื่อนไปเที่ยวบ้าน จอดรถหน้าที่พักได้เลย ความคิดเห็นที่สาม ห้องพักราคาไม่แพง บริการดี เจ้าของน่ารักอาหารเช้าเป็นข้าวต้มไข่กระทะ ชากาแฟไม่อั้น มีลานจอดรถใกล้ๆที่พักสะดวกมากแนะนำเลย ที่พักต่อมาชื่อกลิ่นไอหมอกคันทรีวิวนะครับ เป็นที่พักเป็นบ้านสไตล์น็อกดาวน์สีสันสดใสสะดุดตาหาไม่ยากนะครับ มีระเบียงน้อยๆให้นั่งเล่นชมวิวชมหมอกราคาประมาณ แปดร้อย บาท เราลองมาฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่ง ห้องกว้างขนาดกำลังดี มีราวแขวนเสื้อผ้าแขวนหมวก ระเบียงชมวิว พัดลมทีวีน้ำอุ่นชั้นวางรองเท้าครบครัน ไม่มีตู้เย็นแต่มีกระติกน้ำแข็งให้ ถือว่าดี บริการเป็นกันเองใส่ใจลูกค้า มีที่จอดรถแค่หน้าที่พัก มอเตอร์ไซค์จอดได้ร่วมสิบคัน อาหารเช้าพ่วงร้านเจนี รสชาติดี ความคิดเห็นที่สอง ที่พักสวยงามสะดวกสบาย เป็นห้องพัดลม เพราะอากาศดีอยู่แล้วไม่ต้องใช้แอร์เลย เจ้าของดูแลดีมากน่ารักสุดๆ ตอนเช้ามีข้าวต้มกาแฟโอวัลติน สามารถใส่บาตรหน้าที่พักได้ พระจะผ่านหน้าที่พักประมาณหกโมงครึ่ง ความคิดเห็นที่สาม เป็นห้องพักที่บรรยากาศดีมากๆ ในวันที่ฝนตกและหมอกลงจัด ถ้าอยู่ชั้นสองจะดีมาก ในห้องพักมีทีวีน้ำอุ่นพัดลม พร้อมประทับใจ ถ้ามีโอกาสได้ไปอีกก็คงต้องพักที่นี่เป็นที่ประจำกันเลยละ ที่พักต่อมาชื่อบ้านมหาดกีรตินะครับ ที่พักทำเลดีหาไม่ยาก เข้ามาจากปลายบ้านอีต่องไม่ไกล อีกด้านหนึ่งก็ติดริมน้ำ มีดาดฟ้ากว้างสามารถตั้งโต๊ะจัดงานเลี้ยงได้ มีห้องพักสะอาดน่าพักหลายแบบให้เลือก ราคาประมาณ หนึ่งพัน บาท เราลองมาฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่ง ห้องพักสะอาดติดต่อสะดวก ให้คำแนะนำดี พักที่นี่ทานอาหารเช้าที่ครัวเจนี อร่อยมากราคาดี ความคิดเห็นที่สอง ที่พักติดเวิ้งน้ำของหมู่บ้าน มีมุมนั่งเล่นริมน้ำ ชมบรรยากาศวิวสายหมอกและภูเขา ห้องพักกว้างสะอาด ไม่มีแอร์ ห้องน้ำกว้างมีน้ำอุ่น ราคาคุ้มค่า ตอนเช้าถ้าจะไปเนินช้างศึกให้แจ้งที่พัก แล้วยืนรอที่หน้าที่พักได้เลย ความคิดเห็นที่สาม บรรยากาศสุดยอดมากครับ ที่พักดีครับ ที่จอดรถพร้อมอีกที่พัก สวยๆแนะนำครับ มาครั้งที่สองแล้วไม่ผิดหวังเลย ที่พักต่อมาชื่อ Mining in ปิล๊อก Homestay นะครับ ที่พักมีทั้งแบบห้องแถวและห้องพักบนอาคาร มีร้านอาหารชื่อครัว Mining และร้านกาแฟ Mining Coffee ให้บริการด้วยนะครับ สะดวกในการหาของกินมากๆเลย ห้องพักสะอาดราคาประมาณ แปดร้อย บาท เราลองมาฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่งบรรยากาศห้องพักดี สะอาดวิวสวย อาหารเช้ารสชาติดีมีแมวด้วยชอบมาก ความคิดเห็นที่สองห้องพักน่ารักบรรยากาศดีมาก อากาศดีสุดๆ ระบบทำน้ำอุ่นเป็นแบบต้มแก๊ส ราคาเหมาะสมกับห้องพักมาก คุ้มค่า ความสะอาดโอเค ไม่มีแอร์แต่ฟินสุดๆ แนะนำเลย ความคิดเห็นที่สามที่พักที่นี่จะได้วิวที่สวยมากทั้งชั้นสองและดาดฟ้า นั่งชิลๆถ่ายรูปสวยผมชอบมาก มาครั้งหน้าต้องพักอีกแน่นอน ราคาก็โอเคอยู่นะครับ ตอนเช้าสามารถทำบุญได้ที่นี่เลย ที่พักสุดท้ายที่เรานำมาแนะนำกันชื่อว่าบ้านคุณพ่อโฮมสเตย์นะครับ ที่พักอยู่ใกล้ๆกับจุดชมวิวเนินเสาธง อยู่ริมถนนหาไม่ยากนะครับ ขับรถเข้าไปจอดได้ตรงที่พักเลย ที่จอดรถกว้างสะดวกสบาย ห้องพักเป็นลักษณะห้องแถวเรียบง่าย ห้องพักสะอาด ห้องน้ำสะอาด ราคาประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพันแปดร้อย บาท เราลองมาฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่งเป็นห้องพักที่ดี อยู่ไกลจากที่ท่องเที่ยวหน่อยนึง แต่ก็โอเค ที่จอดรถสะดวกสบายอากาศดีมาก ห้องกว้างสะอาดครับ ความคิดเห็นที่สองห้องสะอาด อาหารน่ากินมาก ราคาดีมากเลย แปดร้อย บาทเอง ความคิดเห็นที่สามบริการดีมาก ใส่ใจนักท่องเที่ยว บรรยากาศดี และชอบที่พักมากๆ ความคิดเห็นที่สี่บริการดีครับ นอนหลับสบาย เป็นกันเองมากๆครับ ขอบคุณสำหรับซักผ้าให้นะครับ เกรงใจสุดๆ รอบหน้าจะไปพักอีกครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำสิบที่พักเหมืองปิล๊อกบ้านอีต่องจังหวัดกาญจนบุรี นอกจากที่พักที่เราแนะนำนั้นก็ยังมีที่พักดีๆสวยๆอีกมากมายหลายระดับราคา สามารถเลือกได้ตามความชอบและงบประมาณของแต่ละคนได้เลยนะครับ อย่างไรก็ตามผมขอแนะนำให้โทรสอบถามกับที่พัก หรือทำการจองล่วงหน้าก่อนออกเดินทางกันด้วยนะครับ เพราะช่วงฤดูหนาวปลายปีแบบนี้มักจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวปิล๊อกกันมากมาย จนที่พักเต็มเป็นส่วนมากเลยทีเดียวนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดเคยไปใช้บริการที่พักที่เราแนะนำในคลิปนี้ หรือไปพักที่พักอื่นๆมา อยากจะเสริมเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมท่านอื่นๆด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ผมจะมาแนะนำที่พักที่ไหนโปรดติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีครับ